โอเเเค้งานในวันนี้นะคะค่ะก็เป็นงานประจําปีค่ะที่มีเป็นงานที่จะขอบคุณนะคะอาจารย์คุณหมอแล้วก็ทางซัพพลายเออร์ซึ่งจริงๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางคลินิกแพทย์ค่ะที่จะเป็นการฉลองความสําเร็จในรอบปีที่ผ่านมา การมองไปข้างหน้าด้วยกันแล้วก็ขอพระคุณสําหรัคหบความไว้วางใจแล้วก็ความร่วมมือความเชื่อมั่นใน ejc ค่ะทำไมดูคุณเบลล่าสิคะอโอคุณคุณเบลล่าสวยงามมากค่ะทั้งจากข้างในและข้างนอกค่ะโดยตรงกับในคอนเซ็ปต์ที่เราเป็นอินเวอร์ซีนะคะบิวต<อ>ี้ก็อยากใหทก้ทุกท่านได้ชื่นชมทางคุณเบลล่าแล้วก็ขอบคุณที่คุณเบลล่าก็ให้เกียรติเราได้เป็นแอมบาสเตอร์ของเนปอตา ก็จะเป็นเกียรติของความหรือเราเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งแล้วแล้วก็เป็นแบรนด์แรกในเอเชียนะคะที่ได้ USFDA แล้วด้วยเนี่ยค่ะการเข้ามาในเมืองไทยในรอบ5ปีนี้ก็เติบโตอย่างรวดเร็วค่ะคืณเวลาก็จะได้มาช่วยตอกย้ำความมั่นใจให้กับทุกทท่านค่ะเพื่ที่จะได้นําความงามของคุณเบลล่าเป็นตัวแทนแล้วก็ให้สวยจากข้างในสุดข้างนอกเลยค่ะคะนาโบเซไฮก็ เป็นแคมเปญนะคะซึ่งก็จะเป็นที่ร e p r e s e n ต่นแรกอาจจะดูเหมือนเป็น h ไฮ Hello แต่ว่าในไฮนี้ก็มี3ามไฮด้วยกันค่ะไฮ e e ก็คือเป็นความบริสุทธิ์ของ Product อย่างมากนะคะไฮเทคนิคก็คือเราใช้เทคนิคแร็คุ้มที่จะรักษาคุณภาพอย่างดีเยี่ยมค่ะแล้วก็สุดท้ายอีกหนึ่งไฮนะคะซึ่งก็จะทําให้ประสิทธิภาพของ Product ค่ะที่ได้รับการตอบรับที่ได้ประสิทธิภาพอย่างยิ่งค่ะ ค่ะก็คือรู้จักกับแบรนด์มาก่อนหน้านี้อยู่แล้วค่ะแล้วก็เคยให้ทางแบรนด์ได้ดูแลอยู่แล้วค่ะ,คะก็ก็เลยรู้สึกมั่นใจในความคุณภาพาแล็ผลลัพธ์ที่ได้รับด้วยค่ะและ้วก็วันนี้ก็ได้มาเป็นแบรนด์อ็กเซอร์ก็คือมั่นใจที่จะบอกกล่าวสุ่ทุกคนค่ะว่าคือเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถเราเออเรามั่นใจที่จะนามาดูแลตัวเองค่ะแล้วก็แคมเปญนี้ก็เป็นแคมเปญที่อยากจะให้ทุกคนมั่นใจนะคะมั่นใจในความสวยของตัวเองแม้ว่า แต่เราคนจะมีความเฉยแบบไหนก็อยากให้ใช้ชีวิตอย่างสดใสมั่นใจค่ะเพราะเรามีนาโตเซคายโดะแล้วหลังจะมีแคมเปญหรือว่ามีอะไรเป็นพิเศษไหมก็จะไว้ค่อยๆเปิดเผยไปเรื่อยๆนะคะอันนี้ก็ในด้านของทางฟุตเบ่าที่ได้เข้ามาเป็นแบรนด์อิมเมจแล้วก็แบรนด์บัสเดอร์ก็อาจารย์คณะแย์แล้วก็ลูกค้าก็ชื่นชมแล้วก็มั่นใจอย่างมากค่ะ ซึ่งก็ตัวสุดท้ายของไยที่เรียกว่าไฮเอฟเฟกทีุู่เมลาบอกนะคะก็จะได้ผลลัพธ์ที่รวดเร็วยิ่งขึ้นเลยะคะ่ะขอ่ค่ะ <c oughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณะคะ่ากค่ะ,คะ <c oughs>